สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ วันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่สาววันนี้แม่บ้านค่ะพี่พบกันกับ EP แบ่งปันยามเย็นค่ะพี่ EP ที่ 362 กันแล้วนะคะ ฝากพี่ๆค่ะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่ 0849158065 ส่งฟรีมีปลายทางค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ค่ะพี่เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะ สะดวกปลายทางค่ะพี่จ๋าโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้เดี๋ยวแม่บ้านจัดส่งพัสดุให้ค่ะ แบ่งปันยามเย็น EP 362 ค่ะพี่ หมายเลขที่ 1 เป็นพระร่วงหลังรางปืนค่ะ หมายเลข1นะคะพี่เนื้อตะกั่วค่ะ แบ่งปัน300 บาทพระร่วงหลังรางปืนค่ะ หมายเลขที่2เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านค่ะพี่จ๋า ปู่ทวดเนื้อว่านเก่าสวยหมายเลข2ค่ะ300 บาทหลวงปู่ทวดเนื้อว่านเก่าสวยค่ะ หมายเลข3เป็นเหรียญหลวงพ่อแก้ว2459ค่ะ พ่อแก้ววัดพวงมาลัยห่วงเชื่อมหูเชื่อมค่ะพี่ หลวงพ่อแก้ว300 บาทเก่าสวยหมายเลข3ค่ะ หมายเลข4เป็นพระรอดเนื้อดินค่ะพี่จ๋า พระรอดหมายเลข4ค่ะ แบ่งปันที่300 บาทหมายเลขที่4พระรอดเก่าสวยค่ะ หมายเลข5นะคะพี่จ๋าเป็นหลวงพ่อโสธรปี30ค่ะ กิ่งหลวงพ่อโสธร8ริ้วนะคะพี่จ๋ามาพร้อมกล่องปี2530ค่ะ2530เก่าสวยค่ะพี่จ๋าแบ่งปัน300 บาทพร้อมกล่องนะคะพี่ หมายเลขที่6ค่ะ6เป็นขุดสะหลวงปู่เผือกค่ะพี่พระขุดสะพร้อมการเลี่ยมมุมล่างมีบิ่นค่ะ ขุดสะปู่เผือกหมายเลข6เก่าสวยค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขค่ะพี่จ๋าเบอร์6 300 บาทค่ะหมายเลข7นะคะพี่จ๋า เหรียญท่านเท้าหิรัญพนาศูนย์นะคะพี่นี่ค่ะเก่าสวยค่ะพี่จ๋า นี่เป็นเหรียญหลังแบบค่ะพี่ท่านเท้าหิรัญพนาศูนย์หมายเลข7 300 บาทเก่าสวยค่ะ หมายเลข8เป็นพระผงสุพรรณค่ะพี่ผงสุพรรณมีร่องรอยการลงรักปิดทองค่ะ เก่าสวยผงสุพรรณหมายเลข8ค่ะ แบ่งปัน300 บาทนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่9เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงปี03ค่ะพ่อแดงยานวิลาศนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อแดงปี03หมายเลข9ค่ะ เบอร์9เก่าสวยค่ะพี่จ๋า300 บาทนะคะพี่ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขค่ะหมายเลขที่9เหรียญหลวงพ่อแดงปี03 300 บาทค่ะหมายเลข10เป็นพระคงค่ะพี่พระคงเนื้อเก่าสวยหมายเลข10ค่ะ พระคงนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่10เก่าสวยค่ะ300 บาทนะคะพี่11เป็นเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินค่ะพี่จ๋า จอบใหญ่เนื้อเก่าสวยหลวงพ่อเงินค่ะ จอบใหญ่หมายเลข11แบ่งปันที่300 บาทนะคะพี่12เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ รูปหล่อหมายเลข12ค่ะพี่จ๋า เก่าสวยค่ะรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ แบ่งปันพี่ๆที่300 บาทหมายเลข12ค่ะ13นะคะพี่เป็นเหรียญสมเด็จโคสาจารย์นะคะพี่จ๋าพระพุทธโคสาจารย์ค่ะ สีทองเหลืองอร่ามนะคะพี่สมเด็จโคสาจารย์300 บาทหมายเลข13ค่ะ14เป็นตะกรุดครูบาวังค่ะพี่จ๋ามาในเลี่ยมเก่าๆแบบนี้ค่ะ ตะกรุดครูบาวังนะคะพี่เก่าสวยพร้อมเลี่ยมนะคะพี่จ๋าเลี่ยมใช้งานเก่าๆ300 บาทนะคะพี่ด้านในมีหลายดอกค่ะเก่าสวยค่ะหมายเลขที่15ค่ะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะปี12ค่ะ ปู่โต๊ะมีรอยจานต่อโค้ดค่ะพี่หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าปูโต๊ะหมายเลขที่15 300บาทพร้อมเลี่ยมพร้อมใช้งานค่ะ16เป็นพระนางพญานะคะพี่นางพญาเนื้อเก่าๆเลยค่ะพี่จ๋า นางพญาเก่าสวยหมายเลข16ค่ะ แบ่งปันที่300บาทนะคะพี่17เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดค่ะพี่จ๋ามาในซองพร้อมใบนะคะพี่จ๋าปู่ทวดเตารีดด้านหลังเป็นตัวหนังสือค่ะ นี่ค่ะพี่เป็นซองมาแบบนี้นะคะพี่ นี่ค่ะ เขียนว่าหลวงพ่อทวดวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีค่ะ แล้วก็นี่ค่ะเป็นองค์พระนะคะพี่องค์หลวงปู่ทวดค่ะ เป็นองค์สีทองนะคะพี่จ๋าด้านหลังค่ะพี่นี่ค่ะเป็นตัวหนังสือแบบนี้ค่ะพี่ มาในซองนะคะพี่จ๋า พร้อมใบค่ะ นี่ค่ะ เป็นใบพระคาถานะคะพี่ได้มาแบบนี้ค่ะ แบ่งปันพี่ๆที่300บาทหลวงปู่ทวดนะคะพี่พร้อมใบค่ะหมายเลข18ค่ะพี่จ๋า18เป็นปู่ทวดเช่นกันค่ะพี่นี่ค่ะเป็นเนื้อทองผสมเก่าๆหมายเลข18ค่ะ300บาทหลวงปู่ทวดหมายเลข18ค่ะ19ค่ะพี่จ๋าเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขเนื้อตะกั่วค่ะ หล่อปู่สุขเลี่ยมจับขอบค่ะพี่เป็นเนื้อตะกั่วเก่าสวยค่ะ ด้านหลังนะคะพี่จ๋านี่ค่ะ มีรอยจานนะคะพี่แบ่งปันที่300บาทค่ะ หมายเลข20เป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมค่ะ หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมหมายเลข20ค่ะ2486หูเชื่อมนะคะพี่300บาทหมายเลข20ค่ะ21เป็นเหรียญหลวงพ่อดิ่ง2481ค่ะ หลวงพ่อดิ่งนะคะพี่จ๋า2481เก่าสวยค่ะ แบ่งปันที่300บาทหมายเลข21ค่ะ22เป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงค่ะ พ่อทองสุขสภาพใช้ค่ะพี่ เก่าสวยค่ะพี่จ๋า2498หลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวง300บาทค่ะ หมายเลข23เป็นพระกิ่งหลวงปู่ทิมค่ะ ปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะพี่จ๋าเป็นกิ่งเก่าสวยค่ะ หลังมีโค้ดหยดน้ำค่ะพี่จ๋า ใต้ฐานนะคะพี่มีเป็นโค้ดศาลาค่ะ300 บาทหลวงปู่ทิมค่ะ24เป็นเหรียญหลวงพ่อโบสถ์น้อยหลวงพ่อมงคลบพิตรค่ะพี่จ๋ากราบขอโทษขออภัยค่ะ เหรียญหลวงพ่อมงคลบพิตรหูเชื่อมค่ะ300 บาทค่ะพี่เป็นเหรียญหลังแบบนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ หมายเลขที่25เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบค่ะ พ่อทบวัดชนแดนค่ะพี่จ๋าเป็นเนื้อทองผสมเก่าๆค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อทบ300 บาทนะคะพี่เก่าสวยค่ะ26เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยค่ะ พ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะพี่ หลวงพ่อกวยหลังหนุมานปี21นะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ300 บาทหลวงพ่อกวยค่ะ หมายเลขที่27เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะคะพี่จ๋าพ่อคูณมีรอยจานค่ะ หลวงพ่อคูณปี17นะคะพี่เก่าสวย300 บาทพ่อคูณนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่27ค่ะ28เป็นพระสมเด็จค่ะ สมเด็จเก่าหมายเลข28ค่ะ300 บาทนะคะพี่จ๋าพระสมเด็จค่ะพี่29เป็นวัดเกตชโยค่ะพี่จ๋าสมเด็จเก่าพิมพ์วัดเกตชโยหมายเลข29ค่ะ แบ่งปันที่300 บาทนะคะพี่จ๋าถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะ หมายเลข30ค่ะพี่30เป็นพระสมเด็จเช่นกันค่ะ1องค์300 บาทค่ะพี่จ๋า2องค์500 บาทค่ะถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขนะคะพี่วันนี้ก็ฝากพี่ๆนะคะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะช่องทางสำหรับการติดต่อนะคะพี่0849158065ส่งฟรีมีปลายทางค่ะถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่วันนี้ก็ขอจบคลิป EP แบ่งปันยามเย็น EP ที่362ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า